พี่แอนค่ะเห็นว่า
ใช่ค่ะ
พี่เอขโมยขึ้นบ้านทราบเรื่องไหมครับ
ก็ทราบจากไลน์อะค่ะพอดีแฟนคลับส่งลิงก์ข่าวมาให้ดู แล้วก็เข้าไปก็ตกใจอยู่ว่า เอ้าเหรอทำไมไปขึ้นบ้านอะไรเงี้ยก็ได้โทรหาคุณแม่แล้วค่ะ แต่พอดียังไม่ได้ทันคุยกับพี่เอ แต่แม่ก็ไม่ได้ คือแอนไม่แน่ใจว่าเขามายังไงอะค่ะ เพราะว่าจริงๆเรามีตำรวจที่เข้าไปดูแลบ้านอยู่ แต่บ้านค่อนข้างจะดูแลยากเพราะเนื้อที่เยอะ มันเป็นสตูดิโอค่ะ แล้วก็เราใช้ถ่ายทำลิเกกันอะไรอย่างเงี้ย ก็เลย แต่พอดีโชคดีที่มีบอดี้การ์ดน้องสุนัขที่เป็นบางแก้วแล้วก็คือดุมาก อันนี้ก็คือคงจะเข้าบ้านผิดนิดนึงนะ เพราะว่า ค่อนข้าง จะต้องระวังอยู่เพราะว่าเขาเคยกัดคนไปหลายคนแล้ว
แต่ไม่มีอะไรเสียหายใช่ไหมครับ
อันนี้ยังไม่ได้คุยรายละเอียดแต่เห็นคุณแม่บอกว่าไม่น่าจะมีอะไรเสียหายนะคะ เพราะว่าตำรวจก็เข้าไปดูแล้ว คิดว่าคงจะปลอดภัยดี
ทรัพย์สินก็ไม่มีอะไรหาย
ในเรื่องของทรัพย์สินเนี่ยไม่มีแต่ก็ต้องระวังไว้ เพราะว่าที่ตรงนั้นเป็นที่ที่เราเก็บของลิเกทั้งหมด รถจิวเวลรี่ทุกอย่างแล้วคือถ้าเกิดขโมยชุดลิเกไปหนึ่งชุดเนี่ย ก็คุ้มเลยแหละ เพราะว่าชุดลิเกชุดหนึ่ง200,000ก็มี เพราะบางชุดเราใช้ชวารอฟสกี้ค่ะ ก็เลย <laughs> ค่อนข้างจะห่วงแต่คงไม่มีปัญหาแล้วค่ะ คงไม่มีรอดมามากนัก เพราะว่าบ้านเราก็มี security อะค่ะ